รีวิวเคียวฮาโลวีนใหม่ใน หนึ่ง นาที ไปดูบริการ Roblox map ต่างๆ ต้อง Nemo Shop การโจมตีปกติจะวน loop สี่ทีอย่างนี้ damage ก็ประมาณนี้เลย นี่ครับ ถือว่าแรงใช้ได้ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าว่าของในสุดพอสมควรเลยนะ ก็ใครที่อยากดู damage เต็มๆ แล้วก็ cosmetic ผมใส่เนี่ยก็สามารถไปดูในบ้านแดงเลยนะครับอ่ะเราดูที่ skill กันหน่อยดีกว่า Z X C แล้วก็ skill V นะครับ เพราะว่า mastery ร้อย Z Abyss Trisect X Nether Skill และ C Umble Leaf skill V Very Horse มาดูที่ Z กันก่อนเลย ปุ๊บ ดีครับจะฟันขึ้นดาบไปอย่างนี้เลยบอกเลยว่าแรงพอสมควรเลยนะ ต่อไป skill X เป็นการปล่อยวง damage อย่างนี้เลย ซึ่งบอกเลยว่าระยะเนี่ยเหมือนกับ ulti หลายๆอาวุธเลยนะครับ ดูดิ ต่อไป skill C Umble Leaf นี่เป็นการพุ่ง พึบ แล้วก็ทำ damage รัวๆแบบนี้เหมือนกับ dagger เลย ต่อไป skill V เป็นการปล่อยกระโหลกออกมาระเบิดนี้เลย ตุ้ม อ้าว มีระยะด้วยนะครับ บอกเลยว่าต้องเล็งดีๆนะ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็เราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วก็ได้นะ เพราะนั้นกดติดตามไว้เลย เฮ้ยผมเดี๋ยวเรามาลอง ulti กันเลยดีกว่า ไป ลองดูครับ skill G ฮึบ นี่มีพื้นหลังด้วย ฮะ damage เจ็ดร้อยแม้ตะกี้หรือ เจ็ดสิบนี่ครับ ไว้เจอกัน